มีผู้กล่าวไว้ว่าถ้าอยากรู้ว่าอินเดียที่แท้เป็นอย่างไรต้องไปดูที่เมืองพาราณสี เพราะพาราณสีเป็นเมืองที่รักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิมของอินเดียไว้ได้มากที่สุดเท่าที่มนุษยชาติจะสามารถรักษาลักษณะของชาติไว้ได้ พาราณสีที่ฉันเห็นในวันนี้ก็ยังคงเป็นเมืองเก่าที่อบอวลไปด้วยบรรยากาศของอดีตที่มีชีวิตชีวา ในย่านเมืองเก่าเป็นสภาพของอาคารบ้านเรือนหลังเล็กๆอยู่ติดกัน มีถนนแคบๆสำหรับคนเดินหรือรถสามล้อเท่านั้น ผู้คนคับคั่งสองข้างทางเต็มไปด้วยร้านรวงขายสินค้านานาชนิด ศาสตราจารย์ริสเดวิสชาวอังกฤษผู้เชี่ยวชาญภาษาบาลีได้ศึกษาสภาพสังคมอินเดียจากชาดกและพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า ตลาดขายสินค้าในสมัยพุทธกาลมีลักษณะเป็นห้องแถวยาวเรียงต่อกันไป ร้านค้าแต่ละร้านไม่มีหน้าต่างหันหน้าร้านเข้าถนนและร้านค้าส่วนใหญ่ที่อยู่บนถนนเดียวกันมักจะขายสินค้าชนิดเดียวกัน ปัจจุบันพาราณสีก็ยังคงทำหน้าที่เป็นเมืองศูนย์กลางการค้าและอุตสาหกรรมที่สำคัญมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล เพียงแต่สินค้าที่นำมาค้าขายนั้นเปลี่ยนรูปแบบไปตามกาลเวลา อะไรที่ทำให้เมืองพาราณสีมีความพิเศษไม่เหมือนที่แห่งใดในอินเดีย และเป็นความพิเศษที่ทำให้พาราณสี ยังคงเก็บงำบรรยากาศของอินเดียดั้งเดิมเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น เป็นความพิเศษที่แม้กระทั่งพระพุทธเจ้าเองก็ทรงทราบ และเป็นเหตุหนึ่งที่ไม่เสด็จเข้ามาประดิษฐานพุทธศาสนาให้มั่นคงในตัวเมืองพาราณสี พาราณสีคืออดีตเมืองหลวงของแคว้นกาสีเป็นนครโบราณที่มีอายุเก่าแก่ถึง 4,000 ปี ในยุคนั้นชาวอารยันเผ่ากาซิสได้อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในลุ่มแม่น้ำคงคา ในบริเวณที่เป็นเมืองพาราณสีในปัจจุบัน ตัวเมืองพาราณสีตั้งอยู่บนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำคงคาระหว่างปากแม่น้ำสองสายที่ไหลมาบรรจบกัน ทุกๆเช้าที่ท่าน้ำจะมีผู้คนมากมายมารอคอยเวลาที่ดวงอาทิตย์ขึ้นเพื่อทำสุริยะนมัสการ เป็นการบูชาพระอาทิตย์ เทพเจ้าผู้ประทานพลังชีวิตให้แก่มวลมนุษย์ เป็นประเพณีความเชื่อที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยชาวอารยันเข้ามาตั้งถิ่นฐานในลุ่มแม่น้ำคงคา มีท่าน้ำอยู่มากกว่า 80 แห่ง ในแต่ละวันจะมีชาวอินเดียจำนวนมากลงไปบูชาสุริยะเทพและสักการะพระแม่คงคาด้วยการอาบน้ำในแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขาเชื่อว่า น้ำในแม่น้ำคงคาเป็นดั่งน้ำอมฤตช่วยชำระล้างมลทินและบาปกรรมที่ติดตัวมา คนแก่ๆหลายคนบอกว่ามาอาบน้ำที่นี่ทุกเช้าไม่เคยขาดเลยสักวันและจะอาบไปตลอดชีวิต บางกลุ่มก็เดินทางไกลมาจากต่างเมืองเพื่อมาแสวงบุญที่นี่ บ้างก็มาปฏิบัติโยคะเพื่อชะล้างดวงจิตให้บริสุทธิ์ ฉันเดินทางตามสายน้ำคงคามาตั้งแต่ต้นกำเนิดบนเทือกเขาหิมาลัย จนกระทั่งมาถึงเมืองพาราณสี ตลอดระยะทางนับพันกิโลเมตรฉันรู้สึกได้ถึงความผูกพันของชาวอินเดียที่มีต่อแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ในทุกจังหวะชีวิต ไม่ว่าจะเป็นที่พึ่งทางใจทางกายและเป็นจุดหมายปลายทางของชีวิต ตึกสูงริมฝั่งน้ำเหล่านี้หลายๆแห่งคือโรงแรมสำหรับคนชราหรือคนป่วยที่จะมานอนรอคอยความตายเพราะถือเป็นบุญกุศลสูงสุดในชีวิตที่ได้มาละทิ้งสังขารที่พาราณสี ความปรารถนาสูงสุดของชาวฮินดูคือการได้ทำพิธีเผาศพที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาและคืนร่างกายที่กลายเป็นเถ้าธุลีลงสู่แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ เป็นการชำระบาปครั้งสุดท้ายเพื่อให้พวกเขาหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด มีผู้กล่าวว่าไฟที่เชิงตะกอนเผาศพไม่เคยดับมานานนับพันปีแล้ว ขณะที่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเป็นที่ตั้งของบ้านเรือนหนาแน่น ฝั่งตะวันออกกลับเป็นผืนดินว่างเปล่า แม่น้ำคงคาฝั่งตรงข้ามเมืองพาราณสีนี้เรียกกันว่าฝั่งอสูรหรือฝั่งนรก เพราะเชื่อว่ากระแสน้ำมักจะพัดพาร่างคนตายที่ไม่ได้เผาหรือเผาไหม้ไม่หมดลอยน้ำไปติดฝั่งอสูรเป็นอาหารนกกาต่อไป แต่สิ่งที่ฉันเห็นเมื่อนั่งเรือข้ามมาฝั่งตะวันออกกลับไม่ได้รกร้างอย่างที่คิด ที่นี่ยังมีผู้คนที่หนีความวุ่นวายและความแออัดของเรือท่องเที่ยวนับร้อยลำจากฝั่งเมืองมายังฝั่งอสูรเพื่อได้อาบน้ำและบูชาแม่น้ำอย่างสงบสุข พาราณสีไม่เคยร้างรานักแสวงบุญจากทั่วสารทิศ เพราะที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองศูนย์กลางของปรัชญาและศาสนาตั้งแต่เมื่อ 4,000 ปีมาแล้ว พาราณสียังเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแห่งหนึ่งของอินเดีย และเป็นฐานที่มั่นอันแข็งแกร่งของศาสนาพราหมณ์มาตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาล ซึ่งนักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่าเป็นเหตุสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงเลี่ยงเมืองพาราณสีไปประดิษฐานพระศาสนาเสียที่อื่น